กันเลยครับ หนึ่งสองสามอย่าเพิ่งเตรียมเตรียมก่อนครับเตรียมก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่แค่ด่านแรกนะครับคือความแข็งแรง ด่านที่สอง อย่าเพิ่งครับคุณแม่เดี๋ยวจะไม่ได้เข้า ด่านนี้ต้องเข้าให้ได้คุณแม่ ยายจ๋าด่านนี้ให้เข้าไหมจ๊ะ กี่ซองฮะ คนละสองเลยเหรอครับเอาแค่สองผิง โอ้ยด่านนี้เข้าง่ายครับแค่สองซอง เพราะตายหมดลูก ได้ยินไหม คนละสองซอง โอ้อีกสองซองครับถึงจะเปิดฮะ โอ้ เราก็มี พอครับพอ โอเคครับเปิดไว้เปิดไว้ อย่าเพิ่งเลยไม่ไม่ประตูเนี่ยเปิดไหม เปิดแล้วใช่ไหมประตูยัง ไม่ให้เปิด น้องบอกว่าไม่เปิดว่างั้น โอ้แค่สิบรอบ อ่าเข้าพร้อมกันเลยครับ หนึ่งสองสามอย่าเพิ่งเตรียมเตรียมก่อนครับเตรียมก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่แค่ด่านแรกนะครับคือความแข็งแรง ด่านที่สองครับให้เข้าง่ายๆไหมครับ ทำไมถึงจะได้เข้าครับ คนละสองซอง คนละสองซอง แม้พี่กับคุณเสียว เข้าค่ะอะไรอีก แม่แม่แม่อย่าเพิ่งเอาซองมานับก่อนเลยสอง สี่หก โอ้โหบอกว่าอีก ไปหาอีก ให้เข้าเถอะเนาะ เปิดเลยแม่เปิดเลยเออซองสุดท้ายเนี่ยจะหนักๆหน่อย ให้เข้าไหมครับตรงนี้ เห็นไหมสาวสวยบอกว่าไม่ให้เข้า ทำไงครับถึงจะได้เข้า ทำไงฮะถึงจะได้เข้า
ขอสามคำให้เจ้าสาวค่ะพี่เท
ขอสามคำเด็ดๆให้เจ้าสาวครับ ผมรักเขามากครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
ผมรักเขามากๆครับ
ค่ะขอรักเขามากมากที่สุดในโลก
เนี่ย ให้เข้าไหมครับเข้าง่ายๆเลย ประตูนี้ ให้เจ้าบ่าวเข้าได้เลยไหมฮะ
ยังครับ
ให้ทำอะไรครับ อะไรนะครับ
ซองครับ
คนละซอง โอเคครับ เข้าเลยไหม โอเค โอ้ยคือเข้าง่ายแต่ว่า นี่ มาถึงประตูนี้ครับ ประตูนี้ให้เข้าง่ายๆนะครับแม่
ข้าวค่ะ ไม่ให้ข้าว
เป็นอะไรคะ
มาไกล
ทำยังไงถึงจะได้เข้าครับ
คนละสามซอง
คนละสามศอก
มันมีอยู่สอง
ในกระเป๋าแม่ นั่นในกระเป๋านั่น
ก็มีแต่กระเป๋า
กระเป๋าเอาเนาะ
นะคะคุณแม่คะ เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้ฟังเพลงลวด
อืมไม่ให้เข้าแล้วทีนี้
ประตูนี้ยากแล้ว
เอาล่ะมาที่นี่
ประตูนี้เริ่มยากแล้ว
อันนี้คือประตูที่ยากยากมากเลยนะฮะ ทำไงถึงจะได้เข้าทีนี้
เคลียร์เลย ร้านสะพ้ายเคลียร์เลย เออเอาเลยค่ะ
จะให้เข้าไหม
ถ้าไม่เข้ากลับอุบลเลยเรา เข้าเลยค่ะเดี๋ยว
ให้เข้าไหมครับ
ใจเย็นลูกพี่วันนี้
ไม่ได้ลงเลย ไม่ได้ลงเลย
เอาว่าได้เยอะบาทนี้
เป็นเมียก็ออกบ่ได้ว่ามีทางออก
ด่านสุดท้าย
แม่ เจ้าจะมาว่าแล้วเงินมา
เดี๋ยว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  นี่ เกี่ยงกันนี่ ให้เข้าเลยไหมครับ ให้เข้าเลยเนี่ย ไม่ได้อะไรนะ ด่านสุดท้ายเนี่ย คนละซอง ซองออนไลน์ได้ไหมครับ
ได้
ได้ยืม มีการ ไม่มีซองก็แบงค์เทาๆก็ได้ครับ แบงค์แดงๆก็ได้ครับ
แดงๆมา
เอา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 ให้เลยเอาให้เลยมันน่าได้เขาเฮีย
เอาให้เลย แดง
เปล่าให้ได้ร้านสุดท้ายได้สิ
ให้เบิดกระเป๋ากันได้ได้ยาย
เนี่ย
ตายว่าเสีย
เปิดง่ายๆเลยครับโอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ยายบอยหลานยายบอยไม่ได้เลยค่ะ